สวัสดีครับ ผมชื่อนายปณิธิ บัวงาม เป็นนักศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏวัดสมเด็จเจ้าพระยา รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ จบมัธยมปลาย โรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคม จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้ก็เพราะผมชอบเรียนคอมด้วย ก็เลยเลือกเรียนสาขานี้ครับ แล้วก็จบไปทำงานอะไร ก็ทำพวกรัฐวิสาหกิจ การบัญชีก็ได้ครับ ก็ส่วนมากชอบทำเกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจมากกว่า ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ